สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อยู่ในหน่วยโลกสวยด้วยสีสัน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไป เรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดแม่สี ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าแม่สีเกิดขึ้นได้ อย่างไร เรามารู้ก่อนว่า แม่สีคืออะไร แม่สีคือ สีสันทั้งหมดที่เรามองเห็น โดยแม่สีกลุ่มนี้คือมีที่บริสุทธิ์ แต่แม่สีไม่สามารถเกิดจากการผสมสีอื่นได้ แต่แม่สีสามารถไปผสมกับสีอื่นได้ ต่อไปคุณครูจะพาไปเรียนรู้ว่า สีเกิดขึ้นได้อย่างไร แม่สีเกิดจากธรรมชาติของแสงและการรับรู้ของสายตาเรา ธรรมชาติของแสงคือแสงที่กระทบมาเจอกับสีทำให้เกิดการสังเคราะห์ของสี แม่สีเป็นสีตั้งต้น ที่ใช้ผสมให้เกิดสีอื่นไม่สามารถผสมสีอื่นให้กลายเป็นแม่สีได้ การรับรู้ด้วยตา คือการที่แสงส่องมาทำให้เกิดการตกกระทบและสะท้อนแสงมาที่ตาของเรา และแสงนั้นก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองและทำให้เราเห็นสีได้ ต่อไปเราไปดูกันว่าแม่สีมีสีอะไรบ้าง แม่สีมีอยู่ 3 สี คือ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน
สีแดง
Red color. Red color.
สีเหลือง
Yellow color. Yellow color.
สีน้ำเงิน
Blue color. Blue color.
นี่ก็คือแม่สีที่เราไม่สามารถเอาสีอื่นมาผสมเป็นแม่สีได้ แต่เราสามารถเอาแม่สีไปผสมกับสีอื่นได้สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ